นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินสัญจรมาแวะสนามไผ่สิงโตนะครับ ซอยวัดไผ่สิงโตนะครับ เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับระหว่างพม่าเดินสายนะครับ เจอกับเจ้าตุ้ยของเตยนะครับในเหลี่ยมเสือแปรข้ามปี พม่านำอยู่ที่ 4-2 นะครับ เอาเปิด เอาโยกขึ้นไปเอาเจ้าตุ้ยว่าไงเอามงไปเอาพม่าโอ้โหไม่ทันนะครับ โอ้โหเสียงเพื่อนบ้านนะครับ
อย่าบังเลยอย่าเดินเข้ากล้องดิ
2-4นะครับเอาเปิดหัวได้อยู่เอาโยกขึ้นมาว่าไงมงเข้ามาเรียบร้อย
ลูกแป้งใช้หัวลูกตีนใช้หัว มันไม่มีตีน
4-2นะครับ พม่าเสิร์ฟมาอาจจะตุ้ยเปิดหัวเอายกขึ้นไปจะตุ้ยว่าไงเอามงเข้าไปโอ้พม่าเกี่ยวได้อีกโอ้โหถูกสแตนไม่ได้นะครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้หนู
2-4นะครับ เอาเปิดเอาวิ่ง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 เอายกเข้ามาทันไม่ทันเอายังทันอยู่ โอ้ยเจ้าตุ้ยปล่อยลูกลง4-2นะครับเอาพม่าเสิร์ฟมาเจ้าตุ้ยเปิดหัวเอายกขึ้นไปยกหล้นมาเอาเขียวไปยังได้อยู่นะครับ ทักทายกำนันนกมาสนามไหมครับแอด กำนันนกไม่มานะครับ ไอ้ฝั่งสนามฝั่งนี้มีแต่ แรงงานชาวเมียนมานะครับส่วนใหญ่นะครับ 2-4นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัวได้อยู่เอายกหัวเขียวมาเรียบร้อย2-4นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟออก เอาละครับอยู่ที่เจ้าตุ้ยว่าไงเอามองเข้าไปเรียบร้อย2-4เอาเสือไปเอาเปิดหัวได้อยู่เอายกหัว เอาข้ามหัวมาเรียบร้อย4-2นะครับเอ้า โอ้ยลูกลงนะครับ5-2ครับเอาเขามาเสิร์ฟมาเจ้าตุ้ยเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปเจ้าตุ้ยว่าไงเอามงยอดโอ้ยเขามาเปิดเข่ายกหัว เฉียวมาเรียบร้อย เปลี่ยนฝั่งแล้วครับ6-2นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด เอาโยกขึ้นมาครับ เอาโมงมาโอ้ยทันไม่ทันเอาถอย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 เอาถอยถอยถอยเอายังได้อยู่ เอาแล้วอยู่ที่เจ้าตุ้ย ปักเขาให้โอ้ยโดนสวนกลับไปเรียบร้อย โอ้ยนะครับโดนตังทอนนะครับ ซันแม็กมาโดนแปรของอาม่าสวนกลับเรียบร้อยดีนะครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ทักทายคุณลุงปุ้ยที่แปลว่าตลอดไปนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นมาเจ้าตุ้ยมองแล้วโอ้โหมาว่าดังทันอยู่สวนไปเอา1 2ปักเข้าให้เรียบร้อย อยู่สนามวัดไผ่สิงโตนะครับสุขุมวิทซอย 16นะครับ อยู่เยื้องกับตรงข้ามกับหอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ2-7เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นไปเอามองไปเจ้าตุ้ยเปิด
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
2ปักเข้าให้เรียบร้อย
เออเออ มาอยู่นี่มาอยู่ นี่มานี่มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่ เออ มานั่งนี่ กูก็รู้เหมือนมึงกูก็ถึง อ้าวเฮ้ยไอ้นี่ก็อีกคนแล้วก็ถ่ายวิดีโออยู่
ဒီကမော့တာဆန္ဒပမာနဲ့ဝဝမ်း
ถ่ายวิดีโออยู่
ခါခါခါ
เอาเปิดหัวได้อยู่เอายกหัว เอามงไปเอาเจ้าตุ้ยหลังเท้ามาเอาพม่าว่าไงเอายอดโอ้ยออกนะครับ โอ้โหเร็วจริงๆนะครับเจ้าตัวนิดเดียวนะครับ ทักทายคมสันศรีมาวันด้วยนะครับทักทายปูน้อยนะครับคุณลุงปุ้ยที่แปลว่าตลอดไปนะครับ เอาเปิดหัว ยกหัว เขียวไปโอ้เรียบร้อย ทักทายทั้ง45ท่านเย็นนี้เจอกันนะครับสนามพุทธบูชา39นะครับ เป็นตะกร้อเดินสายนัดสัญจรนะครับ เจ้าท็อปค่ายคำหวานนะครับ เจอกับเจ้าดิดคาแคร์นะครับ แล้วก็ เจ้าบูธสายเจ็ดบูธไอ สาย3นะครับเจอกับเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ มีอยู่3คู่หลักๆนะครับแล้วก็ตะกร้อ2-2อีก ที่พุทธบูชาช่วงหัวค่ำนะครับ สักครู่ก็จะตามไปสนามฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยว ไลฟ์สดที่ซอยวัดไผ่สิงโตก่อนเอาเสือมาเอาเปิดหัวได้เอายกขึ้นไป เอามงเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ศักดิ์สิทธิ์ศรีภพสนาม วัดไผ่สิงโตนะครับ ก่อนขึ้นสะพานที่จะข้ามไปคลองเตยนะครับ ถ้ามาจากทางรัชดาลาดพร้าว อยู่ตรงข้ามกับหอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงทางขึ้นสะพานที่จะข้ามไปคลองเตยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะมีไอ้ อะไรของรถไฟใต้ดินบังอยู่นะครับ ตรงใกล้ๆลานจอดรถตรง ฝั่งตรงข้ามกับหอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เอาเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นมา เอามองมาโอ้ยเรียบร้อย เราศักดิ์สิทธิ์ ต้องหาเหลี่ยมมาเตะแถวนี้อาจจะมีได้เตะนะครับ พาทางพม่าทางสายไอ้ตลาดไทยมาดูนะครับ อาจจะมีเหลี่ยมได้เตะ
โอ๊ตโอ๊ตอย่าบังเขาโอ๊ต
4-7เอาเปิดหัวได้ เอายกขึ้นไปเอามงไปโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับมงแบบนี้7-4นะครับ เอามงมาเรียบร้อย เอายังได้อยู่ เอามองไปเจ้าตุ้ยเปิด สองเอาเจ้าตุ้ยมองแล้วโอ้โหพม่ายังทันนะครับโอ้โหเร็วจริงๆนะครับลูกโอ้ยมองออกโอ้โห
ဘာမြေညီလေးအများကြီးသေးတယ်နံပါတ်တော့ကွာသေးတယ်ဘာမြေဟိုတာကြီးရမင်းစီပဲသိတော့မယ်ဟာမောဆွနေပြီမောဆွနေပြီမောနေပြီသိတော့မယ်ဟုတ်တယ်လေကိုမမတော့တက်လုံးကောင်းတော့မဟုတ်မသိတော့မယ်မမောနေတာဒီလက်ကြည့်ကြတော့မလို့ကိုဆန်းချင်းတော့မဟာတော့ဆမ်းမနေတာကိုထဲတာမဟုတ်
7-5นะครับพม่านำอยู่นะครับ เอ้าโอ้โหเจ้าตุ้ยสุดเอื้อมนะครับไม่ถึงนะครับ
ไปแล้ว
เอาทักทายมังโซอินะครับมังโซอิ8-5นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหัวได้เอายกขึ้นมาเอามองมาโอ้โห5-8นะครับโอ้ย
ออกเยอะ
8-5นะครับ 5-8นะครับ เอาเปิดเอาได้เลยครับโอ้โหแบกกองเชียร์นะครับเอาถอยหน่อยโอ้โหไม่มีหลบแล้วครับนั่งเฉยเลยนะครับ ยังไม่ลุกอีกนะครับ ยังไม่ลุกอีก อ้าวบอกให้ลุกหน่อยไม่มีลุกนะครับ ก็มีลุกครับ
เฮ้ยลุกหน่อยเฮ้ยลุกหน่อย ตะกร้อเขาตาม ลุกหน่อย
เขาบอกให้มาดูตะกร้อมันก็นั่งดูอย่างเดียวไม่มีลุก เอาเลยครับ7-8นะครับ เอาเสือมาเอาเปิดหัว เอายกหัว เขียวไปเรียบร้อย8-7เอาแล้ว เขียวไปเรียบร้อย9-7นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอามงมาโอ้โหเรียบร้อย
โอ๊ตโอ๊ตจะบังโอ๊ตมาเลยโบ๊ท
บอกง่ายคุณยางเบิ่ง เอาแล้วครับยกขึ้นไปเอาเขียวไปเรียบร้อย ทำไม
นั่งเนี่ยคนดูนั่งอยู่ไอ้เกี้ยเดินล่อนล่อนมาอยู่ได้ เออกูก็ลุ้นเหมือนมึงอะกูก็500
เอาไปแล้วครับ10-7แล้วครับ ทักทายทั้ง41ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดมินสัญจรมาที่สนามซอยวัดไผ่สิงโตนะครับ อยู่เยื้องกับหอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ17เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาโอ้ยชนตะข่ายข้างบนไม่ได้นะครับต้องเสียนะครับ ลูกเดียวเกมนะครับ11-7เกมไม่เกมเอาเสิร์ฟไปแล้วเอาเปิด เอายก ปักเขาให้โอ้ยไม่ข้ามเรียบร้อย พม่าเดินสายเอาชนะไปนะครับ จบเกมไปแล้วนะครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
ฝั่งพม่าเดินสายเอาชนะเจ้าตุ้ยวัดไผ่สิงโตหรือเจ้าตุ้ยคลองเตยไปนะครับ12-7นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตตัดคลิปก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ